สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะขับรถจาก จังหวัดลำพูนนะครับ เส้นถนนซูเปอร์นะ เส้นถนนรอบนอก จากแถวเขตนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับ แยกบิ๊กซีจากแยกบิ๊กซีไป ตอนนี้กำลังขับขึ้นเชียงใหม่เนาะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้เป็นวันหวยออก ปลายปีก็หวยจะออกเร็วนิดนึงนะครับ มันจะเป็นวันหยุดราชการ ขับรถลองถ่ายคลิปให้ดูนะครับ จากนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับ ยิงตรงขึ้นเชียงใหม่เนี่ยเส้นหลักเนี่ยนะครับ ไม่ติดไฟแดงเลย จะมีทางต่างระดับตลอดสายเลยครับตอนนี้ วันนี้รถเยอะมากเลยครับ รถขึ้นมาเชียงใหม่เยอะมากเลย น่าจะเป็นวันหยุดกันแล้วครับ เริ่มกลับบ้านบ้าง บางท่านก็ น่าจะมาเที่ยว เพราะเป็นวันหยุดปลายปีแล้ว ถนนดีมากครับ เส้นนี้จาก จริงๆแล้วจากเขตลำพูนก็ตั้งแต่แยกอะไรอะ ดอยเตี่ยนะครับ ที่มีพระองค์ใหญ่ของจังหวัดลำพูนนะเส้นหลักเนี่ยแหละครับ แล้วมันก็จะ เขากำลังสร้างถนนนะตรงนั้นก็จะเป็นทางแยกใหญ่เหมือนกัน ตั้งแต่แยกดอยติมา แบบนี้นะครับ ก็ยิงยาวถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับ มี สะพานต่างระดับ ให้เราขับรถ ขึ้นต่างระดับสบายเลยครับ ตอนนี้ยิ่ง วิ่งถึงถ้าเราตรงอย่างเดียวนะครับ เราไม่เลี้ยวไหนนะ มันจะไปโผล่ตรง แยก ห้างสรรพสินค้าห้างเมย่าครับ หรือว่า ถึงเขตถนนนิมานเหมินน่ะ ถึงแยก เมย่าอะถ้าเลี้ยวขวาตรงนั้นมันก็จะเป็นขึ้นดอยสุเทพหรือไปมอชออะไรประมาณนั้นนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าในเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้ก็จะเห็นรถนะครับ เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็ยังไม่สายจนเกินไป ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวของทางภาคเหนือ อากาศไม่ค่อยหนาวครับปลายปีปีนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเย็นลงกว่านี้สักนิดนึง แล้วก็มีอยู่ วันหนึ่งแล้วฝนตก แล้วก็ทำให้อากาศเปลี่ยนไปเลย อ่า ตอนนี้ก็เข้าเขตอำเภอสารภีแล้วครับ ตอนนี้นะ เลยเขตลำพูนไปแล้ว เข้าเขตอำเภอสารภี ก็เป็นเขตเชียงใหม่ละ อำเภอสารภีแล้วก็จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางเดี๋ยวนี้สบายดีครับ ใช้รถส่วนตัวเนี่ยจะสะดวก น้ำมันก็ตามสภาพเนาะราคา ขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นนะครับ เขาบอกคนไทยไม่ค่อยมีตังค์แต่ก็เห็นออก รถใหม่ๆกันเรื่อยๆ <laughs> รถยนต์ออกมาขายก็ขายดีรถมอเตอร์ไซค์ออกมาขายก็ขายดีนะครับ ช่วงนี้รถบิ๊กไบค์นะครับรถยนต์ก็จะวิ่งขึ้นเหนือเยอะนะอากาศทางภาคเหนือเนี่ย ก็จะ ดีนิดนึงมีภูเขาเยอะ นะครับ ก็คิดว่าปีหน้าก็น่าจะฟื้นตัวได้นะประเทศไทยกับเรื่องโควิด คิดว่ายอดผู้ติดเชื้อก็น่าจะไม่ค่อยเยอะ เราก็จะเห็นรถบิ๊กไบค์วิ่ง ขึ้นเหนือกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ด้านซ้ายมือนั่นก็ฮาร์เลย์เดวิสัน ด้านหน้านะครับสะพานต่างระดับนะครับอันนี้เป็นแยก เขาเรียกแยกป่าแดดนะครับเลี้ยวขวาไปอำเภอบ้านธิ ของจังหวัดลำพูนเลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวอำเภอสารภี ได้ ช่วงนี้ก็เราก็จะเห็นรถทะเบียน ต่างจังหวัดเยอะเลยครับทะเบียน กรุงเทพเนี่ยขึ้นมาเยอะที่ไม่ใช่จังหวัดลำพูนเชียงใหม่ลำปางอะนะ ก็จะเยอะนิดนึง คือถ้ามาเชียงใหม่ยังไงก็ต้องผ่านลำพูนนะครับถ้ามาเส้นนี้ ถ้าออกจาก แยกลำปางแล้วเลี้ยวซ้ายมาก็ต้องผ่านลำพูนก่อน ที่จะถึงเชียงใหม่นะครับ เริ่มใกล้เข้าตัวเมืองแล้วนะครับอ่ารถก็เริ่มเยอะ อากาศก็ไม่หนาวเท่าไรแล้วนะครับภาคเหนือตอนนี้แต่ว่าตื่นตอนเช้าถ้าอยู่บนดอยแล้วแบบนี้อากาศน่าจะเย็นอยู่ครับ ถ้าใครสะดวกใครว่างก็ขึ้นมาเที่ยว ภาคเหนือนะครับ ค่าที่พักแล้วมันไม่แพงนะ ทางภาคเหนือนะครับ คือสถานที่ท่องเที่ยวทางภาคเหนือเนี่ย ผู้คน จะมาเยอะถ้าไม่มีชาวต่างชาติ ก็ยังมีชาวไทยเนาะคนไทยเราก็ยังขึ้นมาเที่ยวอยู่เพราะราคาค่าใช้จ่ายค่าครองชีพทางภาคเหนือไม่แพงเลยครับ ค่าที่พักก็ ก็แบบดีๆเลยอ่ะสองร้อยก็มีสามร้อยก็มีสี่ร้อยห้าร้อยก็ขึ้นไปตามระดับเนาะ อ่าอันนี้ก็ทะเบียนรถกรุงเทพแล้ววิ่งกัน สนั่นฝันฟื้นเลยเนี่ยครับ เนี่ย เลี้ยวซ้ายตรงแยกหน้านี้ก็เป็นแยกอีกแยกหนึ่งเนาะ ก็ที่จะเข้าไปอำเภอสารภีได้ เข้าไปอีกหนึ่งกิโลก็ถึงตัวอำเภอสารภีนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานต่างระดับอีกแล้ว ไม่ต้องติดไฟแดงครับยิงยาวอย่างเดียวเลยตอนนี้ ลำพูนถึงเชียงใหม่ บวกลบก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลเนาะ ถ้าถึงใจกลางเมืองเชียงใหม่นะจากลำพูนนะ ได้เห็นแล้วทะเบียนรถจาก ต่างจังหวัดไหลขึ้นเหนือกันเต็มเลยครับช่วงหน้าหนาวเนาะ ตอนนี้โควิดก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าหลายท่านหลายท่านก็ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วบางคนก็บูสต์เข็มสามกันแล้วเนาะ ก็ดูแลรักษาตัวเองไปขึ้นไปเที่ยวนอนป่านอนดอยก็ดูแลตัวเองนะครับปิดจมูกล้างไม้ล้างมือมีแอลกอฮอล์ติดตัวนะครับ เว้นในการใช้ สิ่งของร่วมกันนะครับที่กับผู้คนแปลกหน้าหรือว่าคนใกล้ตัวให้ปลอดภัยที่สุดเนาะ รถไหลขึ้นเหนือกันเพียบเลยนะครับด้านหน้ามีป้ายบอกนะครับเลี้ยวซ้ายในแยกไปออกไปอำเภอหางดงเลยเชียงใหม่ แล้วก็สามารถเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นเพื่อไปสันกำแพงสันกำแพงอยู่ทางขวานะครับหางดงอยู่ทางด้านซ้าย ของตอนนี้ถ้าไปเชียงใหม่ก็ตรงไปนะครับตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ ข้างหน้าเราเห็นสะพานต่างระดับนะครับที่ขวางจากถนนอยู่เนาะที่สูงๆนั่นนะครับเขาเรียกวงแหวนรอบนอกของจังหวัดเชียงใหม่นะ อันนี้คือรอบนอก วงแหวนรอบนอก อ่า เลี้ยวซ้ายก็สามารถไปหางดงได้เลี้ยวซ้ายก็สามารถไปยูเทิร์นแล้วก็ไปสันกำแพงได้ นะครับ วันนี้วันที่สามสิบนะครับ คนก็น่าจะเริ่มไหลขึ้นมากันเยอะนะครับ เมื่อสักครู่นะซ้ายมือโรงเรียนซินเจิงซินเซิงนะครับ เป็นโรงเรียนเน้นสอนภาษาจีนนะครับ โรงเรียนนานาชาติเน้นสอนภาษาจีนนะครับก็มีชื่อเสียงอยู่ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวถึงตรงแยกดอนจันทร์ผมอาจจะ ปิดคลิปคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะอีกคลิปหนึ่งก็จะ เดินทางจากแยกดอนจันทร์เข้าไปตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ ส่วนจะไปทางเส้นไหนเดี๋ยวก็ติดตามดูกันนะครับ ผมว่าพยายามจะถ่ายคลิปแบบนี้นะครับจะให้อัพให้มันเร็วมากขึ้นนะครับถ้า มีอะไรแนะนำก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่าอยากให้ทำคลิปอะไรแบบไหนยังไงแนะนำกันได้เลยนะครับ อยากทำคลิปเนาะแต่ว่าก็ยังนึกไม่ ไม่ออกเพราะไม่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายคลิป ตัดต่อคลิปสักเท่าไหร่นะ ด้านหน้านี่เป็นวงแหวนรอบกลางนะครับเลี้ยวซ้ายก็เป็นวงแหวนรอบกลางนะครับ เลี้ยวขวาก็เป็นวงแหวนรอบกลางของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ เดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นแยกดอนจันทร์นะครับผมจะปิดคลิป ที่เดินทางจากลำพูนมาเชียงใหม่ ถึงแยกดอนจันทร์ก่อนนะครับเดี๋ยวส่วนคลิปต่อไปผมก็จะทำจาก แยกดอนจันทร์เข้าไปตัวเมืองนะครับ กำลังจะถึงแล้วครับแยกดอนจันทร์ เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับ เป็นทางเบี่ยงเนาะ ด้านหน้าเป็นแยกดอนจันทร์ โอเคได้หยุดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ